ตำทบครับ อันนี้สั่งใส่ถุง ส้มตำทบพอดีว่าจะมาทานวันนี้ครูโน้ตโทรมา แบบลูกทุ่งครับ จริงๆต้องปิด <laughs> ลองดูครับ
โอ้ยทีแรก ทีแรกว่าอันนั้นกับครู่โน้ตไปโดนแล้ว
หอย
ว่าสิ มาจัดกันจักแมตช์หนึ่ง
อ่ะมา ชิมเบิ้งกินส้มตำก่อน
พอดีมื้อนี้ได้จังหวะ
พวกผมน่ะมีแต่ม่วนกับม่วนนะอาจารย์ขึ้นรถทัวร์
ว่าเออเออ
สาว อืม
ถึงไสน่ะ
อืม อืม
อ้าว
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์จากเมืองพู้นบ่
เอาอาจารย์
ขนมจีนก็มีนะ
เอ้า
เอาเลยอาจารย์เอา
ก็นึกว่ามาแต่บ้านพักครูขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปเดชพู้น
เอา เอาเลยจ้าเดี๋ยว
โอ้เออๆอาๆ
อืม
เออมันรั่ว
นะพวกมั้ย
โอเคโอเค
เอาเลยบ่เปลืองเปลืองผมก็ว่าบ่เป็นหยังเพราะเราได้ไปอันนั้นลูก
อร่อยครับ มาบาวุธ
แม่น
แล้ว
พอถึงก็คุ้ม
ปากอด
แม่นมันก็คุ้ม
ใครอยู่มันบ่เลิกคำ
ส้มตำทบครับ เลยมากินบ้านพักครูนะ
เห็นบ่คือแม่บ้านผมไปภูเก็ตไปบวชลูกชายนี่
อ๋อ
นั่งรถไฟไปเลยนี่ก็ก็ต้องยอมไป
อ๋อ ว่าว่า
พอได้จับชายผ้าเหลืองลูก
ว่าจะเฮ็ดนำลูกเนาะ
แม่นพอได้จับชายผ้าเหลือง
ก็คุ้มกว่า
เที่ยวจันทร์
ลูก
บ๊ายบายนะ
แต่อีหลีก็อยากนอน
บ๊ายบาย
เอา
นอนจับนมอยู่จั่งซี้แหล้วอยู่รีสงรีสอร์ท
คืออยู่
บ่ได้อยากไปนอนกอดลูกปานใด
เฮ้ยมันว่านั่น
โอ้ยแม่นอยู่อาจารย์มันยังโสดอยู่เนาะ
บ่มันต้องคันอาจารย์สิแนวนั้นก็โดนๆจักสองเดือนเทื่อหนึ่งต้องหาเวลา
แม่น
เว้าบะมานี่บ่ได้เฮ็ดจัก
อืม